โลกให้ของขวัญเรามากมายในแต่ละวันอากาศน้ำอาหารและชีวิตแล้วเรื่องสุขภาพละ่ะมีสิ่งหนึ่งที่โลกนี้ได้ให้มนุษย์เป็นของขวัญน,นั่นก็คือ essential oil หรือน้ำมันหอมระเหยนั่นเองน้ำมันหอมระเหยเป็นยาตามธรรมชาติที่สกัดจากพืชมีฤทธิ์ต่อต้านเชื้อโรคแบคทีเรียและไวรัส เมื่อสูงเข้าไปที่เซลล์ของดอกลาเวนเดอร์เราจะพบกับถุงน้ำมันที่ทำหน้าที่ฆ่าเชื้อโรคที่จะเข้ามาทำลายเซลล์ของต้นลาเวนเดอร์น้ำมันหอมระเหยหนึ่งหยดประกอบด้วยสารประกอบที่เป็นเอกลักษณ์หลายร้อยชนิดเป็นสารที่ทรงพลังสำหรับต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆจำไว้ว่าร่างกายของเราและพืชมีโครงสร้างที่คล้ายกันมากดังนั้นเมื่อเรานำน้ำมันหอมระเหยเหล่านี้เข้าสู่ร่างกายพวกมันจึงอยู่ในสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคย และมันก็เข้าไปทําหน้าที่ของมันที่มันทําอยู่เสมอคือฆ่าแบคทีเรียไวรัสเชื้อโรคและขับสารพิษต่างๆออกมาเพิ่มออกซิเจนและเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของมนุษย์เรานั่นเองไม่ใช่เพียงแค่แก้อาการเบื้องต้นเหล่านี้แต่น้ํามันหอมระเหยทํางานโดยแก้ที่ต้นเหตุที่อยู่ลึกลงไปในระดับเซลล์นี่คือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ธรรมชาติมอบให้แก่มนุษย์อย่างเรา กว่า6,000ปีมาแล้วที่อรารยธรรมอียิปต์ได้รู้จักและนำน้ำมันหอมระเหยมาใช้มันมีค่าถึงขนาดที่จนปล้นสุสานทุกคนมักจะขโมยน้ำมันหอมระเหยก่อนทองคำเสมอชาวจีนรู้จักสกัดน้ำมันหอมระเหยจากพืชกว่า200ชนิดเช่นกันตามคำบันทึกของฮิปโปรเคติสบิดาแห่งการแพทย์สมัยใหม่เขาใช้ออริกกโนและกัมยานในการทดลองค้นคว้าของเขาและถูกนำไปใช้อย่างแพร่หลายในศาสนาจักรและในโบสถ์เพื่อรักษาผู้คน แม้กระทั่งในสงครามโลกครั้งที่2ก็ประสบความสำเร็จอย่างมากในการใช้รักษาทหารที่ได้รับบาดเจ็บในปัจจุบันน้ำมันหอมระเหยได้รับการศึกษาอย่างกว้างขวางในสถานพยาบาลหลายแห่งการศึกษาหลายชิ้นได้บันทึกไว้ว่าน้ำมันหอมระเหยบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็์มีความสามารถในการอย่ดยั้งซูเปอร์บคเเช่น MRSA บรรเทาอาการปวดเรื้อรังยกระดับอารมณ์และ ฟื้นฟูเซล์ที่ได้รับความเสียหายหนักได้เป็นอย่างดีประหลาดใจใช่ไหมล่ะเมื่อคุณเปิดตู้ยาที่บ้านดูคุณจะพบว่ายาในนั้นทั้งหมดถูกผลิตจากบริษัทยักษ์ใหญ่ที่แรกเริ่มพัฒนามาจากพืชและสมุนไพรพวกเขาสร้างคุณลักษณะบางอย่างที่สังเคราะห์ขึ้นใหม่จากนั้นจึงทำการเติมสารเติมแต่งและจดทะเบียนกรรมสิทธิ์และจัดจำหน่ายอย่างถูกต้องตามกฎหมายแต่น่าเสียดาย การเปลี่ยนเหล่านี้เป็นสิ่งแปลกปลอมต่อร่างกายของเราอย่างที่เราทราบกันดีว่าอาจทําให้เกิดผลข้างเคียงในทางลบได้โชคดีของมนุษยชาติมีอีกวิธีหนึ่งที่หลายล้านคนทั่วโลกได้สัมผัสมาแล้วว่าสารประกอบที่ทรงพลังของน้ํามันหอมระเหยมีประสิทธิภาพเพียงใดโดยไม่ต้องสังเคราะห์และสิ่งที่น่าปลาดใจคือร่างกายของมนุษย์มักตอบสนองต่อน,น้ํามันหอมระเหยไวกว่าปลอดภัยกว่า และที่สำคัญมีราคาถูกกว่าผลิตภัณฑ์สังเคราะห์ตอทาร่าเอเซนเชียลไได้สร้างมาตรฐาน Certified p เพ e ยโอโทรบิกเกดหรือ CPTG ขึ้นเพื่อรับประกันคุณภาพและความปลอดภัย100%ของน้ำมันหอมระเหยซึ่งควบคุมมาตรฐานตั้งแต่การปลูกพืชการเก็บเกี่ยวไปจนถึงการนำมาสกัดตอทราได้ใช้ลาเวนเดอร์จากฝรั่งเศสเลมอนจากอิตาลีกัญยาณจากโอมาน น้ำมันทุกหยดของโดทรามาจากหลายภูมิภาคทั่วโลกเฉพาะเจาะจงตามฤดูกาลสภาพอากาศสภาพดินกล่าวคือโดทราเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดของท้องถิ่นนั้นๆมาสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยโดทราจะนำพืชหอมเหล่านั้นมาสกัดในโรงงานที่ได้มาตรฐานจากนั้นบริษัทจะทดสอบความบริสุทธิ์ความสะอาดความปลอดภัยของน้ำมันหอมระเหย เพื่อให้ได้มาตรฐาน CPTG ทุกครั้งเพื่อให้มั่นใจว่าน้ำมันทุกหยดของโดทร่าปลอดภัยร้อปอร์เซ็น์สำหรับการทาการดมหรือแม้กระทั่งการกินและทั้งหมดนี้คือความซับซ้อนของธรรมชาติที่ให้โอกาสมนุษย์ในชาติอย่างเราได้เรียนรู้วิธีสกัดน้ำมันหอมระเหยบริสุทธิ์โดทร่าเอเซนเชียลอคือของขวัญล้ำค่าที่ธรรมชาติมอบให้แก่มนุษย์อย่างแท้จริง